สวัสดีครับวันนี้ผมนะครับในรายการปลูกตามสไตล์จูเนียร์ครับวันนี้ผมมาสอนในการ เลี้ยงนะครับ หอยขม ใน นี่นะครับถังพลาสติก ตรงนี้นะครับบางทีเรามีถังพลาสติกเหลือเนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้ออะไรมาเพิ่มนะครับเราสามารถรีไซเคิลได้โดยการหาถังพลาสติกนี้นะครับ เป็นถังพลาสติกนี่แหละแต่ว่ามันคงทนนะครับ อายุการใช้งานก็1ปี2ปีนะครับแต่ตรงนี้เราสามารถที่จะเอามาใช้งานได้ก่อนได้นะครับเป็นแบบว่าสำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่เยอะแต่อยากจะเลี้ยงหอยขมไว้เพื่อจำหน่ายหรือว่าไว้เพื่อบริโภคนะครับผม ตรงนี้นะครับผมจะบอกว่าตรงนี้หอยขมพวกนี้พวกเขาเนี่ยจะอยู่ในแหล่งน้ำธรรมชาติที่เราหาได้นะครับ แต่เนี่ยคือว่าผมไปได้มาเหมือนกันจากแหล่งน้ำธรรมชาติ แต่ทีนี้คือผมจะบอกว่าวิธีการเลี้ยงเราทำยังไงนะครับตรงนี้หนึ่งเลยคือเราต้องมีอันดับแรกคือ1น้ำที่สะอาดนะฮะเป็นน้ำถ้าเกิดว่าเป็นน้ำอย่างเช่นแหล่งคลองแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยเราต้องมากลั่นกรองก่อนนะครับกรองให้น้ำสะอาดก่อนแต่ถ้าหากว่า เป็นน้ำ แต่ถ้าหากว่าเป็นน้ำจากแหล่งน้ำประปาเนี่ยเราต้องกรองคลอรีนไว้ก่อน1วันคือให้มันตกตะกอนกลายเป็นคลอรีนก่อนนะครับให้คลอรีนมันเจือจาง หลังจากนั้นเนี่ยเราถึงจะนำหอยพวกนี้ลงได้นะครับ แล้วอาหารที่กินก็เป็นพวกเศษใบไม้เศษกิ่งไม้อะไรต่างๆพวกนี้เขากินได้หมดนะครับหรือเป็นพวกเศษตะไคร่พวกนี้เขากินได้นะครับ แล้วอย่างนึงคือตรงนี้วิธีการถ่ายน้ำเนี่ยต้องประมาณสัก1เดือน1เดือนครั้งถ่ายน้ำทีหนึ่ง นะครับ ตัวถังเนี่ยเราจะเป็นถังพลาสติกนี้ก็ได้นะฮะแล้วก็จะเจาะรูไว้ข้างใต้ก็ได้หรือเราจะตะแคงน้ำมาก็ได้ นะครับแล้วก็เปลี่ยนน้ำใหม่นะครับเพื่อให้เขาอยู่ นะครับแต่ก่อนจะเปลี่ยนน้ำทุกครั้งถ้าเป็นน้ำประปาควรพักน้ำไว้ก่อน1คืนนะครับเพื่อให้คลอรีนมันเจือจางหลังจากนั้นถึงจะนำพวกเขาลงได้นะครับ ก็อย่างต้นหนการผลิตนะฮะอย่างว่า นี่นะครับ ถ้าเกิดเราเลี้ยงเขาไว้สักในระยะครึ่งปีเนี่ยเราสามารถจะผลิตผลได้นะครับแต่ตัวนี้เป็นต่อกิโลนะฮะ ก็กิโลกรัมหนึ่งก็ประมาณ 40-50 บาทนะครับตรงนี้ก็อยู่ที่ว่าปริมาณของหอยด้วยนะครับผมในส่วนหนึ่ง แต่ก็อย่างน้อยถ้าเราลองปลูกลองเลี้ยงเขาดูนะฮะแล้วก็ลองนำมาบริโภคหรือจำหน่ายดูนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วครับผมในการที่ นำพวกเขามาอยู่ นะครับในส่วนนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรายการนะครับ ปลูกตามสไตล์จูเนียร์นะครับกับผม จูเนียร์นะครับแล้วไว้พบกันใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดหรือว่าการนำเสนอที่ไม่ดียังไงผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมในส่วนนี้ภาพกล้องอาจจะไม่ชัดนะครับขอบคุณมากที่ติดตามสวัสดีครับ